สวัสดีตอนเช้าๆคือเก่าครับพี่น้อง ในมื้อนี้สิพาพี่น้องมายามหนูคือเก่าล่ะ กับพรานหนุ่ยคนขี้ฮ้ายหากินหมานหมานเด้ มื้อนี้ใส่ไว้ป่าบักถั่วดิน เพิ่นว่ามาฆ่าหนูให้แหน่พะนะ อยู่ป่าบักถั่วดิน มันกัดมันเพิ่น มาใส่ไว้นี่ มื้อวาน เดี๋ยวมาลองมายามกันเบิ่งเนาะ มันสิถืกบ่ ลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง โอ้ย คือบ่ถืกเนาะ นี่มันบักถั่วดินมันหลายแล้วมันบ่กินเหยื่อเขาเนาะ เจ้าของช่องเพิ่นบอกว่าให้ถ่ายคลิปมาให้แหน่ หางหนูว่าซั่น พ่อใหญ่หม่อม ก็เลยถ่ายมาให้เบิ่ง ทีนี้ก็กดติดตามให้ลาวนำเด้อ โอ้ ถืกแล้วครับ เมื่อคืนฝนตก หนูถืกกับเปียกเอะแยะอยู่นี่ เสร็จแล้วครับตัวแรก หลังที่สอง แข็งเตี้ยเด้ กั้นคอสิครับ เด็ดขาดดี เพราะว่า หลังที่สองได้แล้วครับตัวหนึ่ง เบิ่งหลังที่สามใส่จุ่มกันไว้นี่ละ สามสี่ห้าหลัง หลังนี้ก็ถืกครับ มันแรงๆอยู่หั่น เป็นหนูน้อยครับ บ่เป็นหนูใหญ่ สองตัวแล้ว สองแต้มแล้ว สามหลังสองแต้ม หลังนี้ก็ถือครับ สี่หลัง สามแต้ม มีแต่หนูน้อย ฝนตกค่ำเปียกเอาเหยาะอยู่นี่ ตะเว็นกำลังขึ้นครับ ตื่นสวยมื้อนี้ จั่งใดก็ฝากติดตามมาแล้วนำเด้อ พ่อใหญ่หม่อมนั่น แล้วสิหาแนวดีๆ มาลงให้เบิ่งเรื่อยๆ ดอก สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ